สวัสดีค่ะ Happy Home วันนี้เช้าเช้าดื่มกาแฟที่บ้านนะคะ เนี่ย อันนี้ก็ เราดื่มกาแฟนะคะ แต่ดื่มแค่ วันละหนึ่งซองนะคะ ก็มีกาแฟ วันนี้ดื่มน้ำเย็นนะคะ แล้วก็จะมีกล้วยมีองุ่น นะคะ แล้วก็มีส้ม นะคะ ตามนี้เลยค่ะ เนี่ย ทานแค่นี้จะอยู่ได้ไหมคะเพื่อนๆ เช้าเช้าอ่ะ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าปาเต้เหรอ ก็แค่ไปอุ่นเข้าไมโครเวฟ เพราะว่าเรามีใส่ตู้เย็นไว้ก่อนหน้านั้น แล้วก็มาหั่น หั่นหั่น นี่ยังอร่อยเลย เนี่ย แป้งยังอ่อนนุ่มนะคะ แต่เราไม่เอากรอบ เราเอาแบบ เวฟให้อ่อนๆ บางคนก็เอาไป เอาไปปิ้งย่างเนาะให้กรอบๆนะคะ นี่ก็เป็นซอสพริก ซอสพริกที่บ้านของเรานี่แหละ นะคะ อันนี้ก็เป็นผลไม้ที่แกะแล้ว อันนี้ก็เป็นซาลาเปา ซาลาเปาเจ้านี้นะ ไส้เยอะมากเลย เนี่ยค่ะ เป็นไส้หมู หมูที่หมูสับที่ปรุงแล้วก็ใส่ ใส่พริกไทย ปรุงรสให้อร่อยนะคะ นี่ค่ะ ทานประจำ แล้วก็ก็มีสำรองไว้ด้วยนะคะ สำรองไว้ ที่บ้านเผื่ออยากทานเนาะ อันนี้ก็ เนี่ย องุ่นนี่กรอบมากเลย ทานแล้ว แบบสุขภาพดีทั้งผลไม้ทั้งกล้วยค่ะทั้งส้ม นะคะ นะคะ ส้มก็ หวานพอดีค่ะ ออกเปรี้ยวหวานนะคะเนี่ยค่ะ รสออกเปรี้ยวหวาน ทานแล้วสุขภาพดีทุกๆอย่างทานแล้วสุขภาพดี เพิ่มพลังงานให้แก่ร่างกายนะคะเช้าๆเนี่ย เที่ยงๆค่อยว่ากัน อาหารที่อุดรนี่อุดมสมบูรณ์นะคะ หากินได้ง่ายค่ะไม่ว่าอะไร ขอให้บอกว่าเออร้านไหน ชอบอะไร มีขาย นะคะ แต่เช้านี้เราทาน แบบนี้ก่อนนะคะ เรามาทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ชอบมาก ชอบทุกอย่างแหละผลไม้เนี่ย กล้วยก็เวลาท้องว่างเนี่ย กินก็ดีนะคะ โบราณนะคะ ตอนสมัยอยู่กับยายเนี่ยเขาก็กินกล้วยกับข้าวเหนียวนะคะ <laughs> สมัยใหม่อาจจะไม่รู้นะคะ เนี่ย เช้าๆเราก็กินง่ายๆ สบายๆนะคะ ไม่ได้รีบเร่ง มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ มีความสุขอยู่ที่บ้าน Happy Home นะคะ ทานที่บ้านก็อร่อยเหมือนกัน สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ